ค่ะการแสดงของนักเรียนโรงเรียนเลยสว่างวิทยาคมนะคะ ในชุดรำนารีศรีอีสานนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงพื้นบ้านของอีสานเรานะคะ จะสวยงามยังไงนั้นเชิญทุกท่านรับชมได้แล้วค่ะ
ครับ ครับก็ เอาขอบคุณการแสดงนะครับ เหลือ นะครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการนะครับโรงเรียนเลยสว่างวิทยาคมนะครับได้ ให้การแสดงหนึ่งชุดอย่างสวยงามนะครับโอกาสนี้คงจะเรียนเชิญนะครับท่านหัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโคกขมิ้นนะครับท่านณัฐพรนะครับ ได้มอบของขวัญรางวัลให้กับลูกๆและหลานนะครับ ครับก็ขอบคุณนะครับ ท่านหัวหน้าสำนักองค์การบริหารส่วนตำบลโคกขมิ้นนะครับ